กราบบูชาคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์คุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่านมินยู channel วันนี้มีเรื่องราวดีๆมาเล่าให้กับท่านผู้ฟังได้รับฟังกันเหมือนอีกเช่นเคยค่ะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้มินยู channel ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นั้นขอนำเสนอเรื่องราวลงทุนขายอะไรดีงบน้อยมาดู 30 ธุรกิจลงทุนไม่เกิน 3,000 บาทก็สร้างตัวได้ 30 ไอเดียเมนูอาหารที่กำลังมองหาอาชีพเสริมอยากลองเปิดร้านเล็กๆขายอะไรดีหน้าบ้านหน้าโรงงานหรือตามตลาดนัด ด้วยงบไม่เกิน 3,000 บาท โดยเมนูอาหารแต่ละประเภทที่รวบรวมมาเป็นเมนูที่ทำขายตลาดนัดยอดฮิตทำขายได้ตลอดวัตถุดิบและอุปกรณ์ต่างๆก็หาได้ไม่ยากเริ่มต้นสร้างรายได้กันได้เลยแบบไม่ต้องคิดเยอะ ต่อให้ทำอาหารไม่เก่งก็สามารถทำธุรกิจอาหารให้ปังๆได้จะมีเมนูอะไรที่น่าสนใจบ้างไปดูกันเลยค่ะ 1. จัดร้านขายของชำให้น่าเข้าการจัดเรียงสินค้าให้สวยงามแน่นชั้นวางและแบ่งประเภทของให้ชัดเจนเพื่อความสะดวกในการหาสินค้าจะช่วยให้ลูกค้าอยากเข้าร้านมากกว่าเพราะดูมีสินค้าเยอะน่าเลือกซื้อมากกว่าปล่อยให้ชั้นวางโล่งหรือล้มเกะกะจนสภาพสินค้าดูแย่ตามด้วยการจัดช่องทางเดินเองก็สำคัญนะคะควรมีระยะห่างที่พอดีให้ลูกค้าไม่รู้สึกอึดอัดจนเกินไป จะได้เดินเลือกซื้อสินค้าได้อย่างสบายใจนั่นเองค่ะ นี่จึงเป็นเทคนิคการจัดร้านขายของชำให้ที่น่าเข้าและก็น่าสนใจก็จะต้องมีนะคะ 2. ข้าวยำไก่แซ่บ อีกหนึ่งเมนูยอดฮิตสำหรับคนชอบกินไก่ทอดและชอบอาหารรสจัดจ้านนั่นก็คือข้าวยำไก่แซ่บเป็นเมนูที่ทำขายได้ง่ายๆโดยวัตถุดิบหลักของเมนูนี้ก็คือเนื้อไก่ส่วนมากมักจะใช้เป็นสะโพกเนื้อจะมีความแน่นและก็มีความนุ่มกิโลกรัมละประมาณ 60-70 บาทเท่านั้นเองและต้องให้ความสำคัญกับขั้นตอนการนำไก่ไปทอดด้วยนะคะหลังจากการทอดเสร็จแล้วก็ควรที่จะพักไก่ให้เย็น ไก่ทอดนั้นจะต้องคงความกรอบเอาไว้เมื่อนำไปยำก็จะมีความเข้ากันได้เป็นอย่างดีและแน่นอนค่ะว่าจุดขายของเมนูนี้คือส่วนผสมของเครื่องยำไม่ว่าจะเป็นพริกป่นข้าวคั่วน้ำตาลปี๊บน้ำมะนาวน้ำปลาหอมแดงผักชีต้นหอมผักชีฝรั่งใบสะระแหน่และก็น้ำเปล่า โดยส่วนผสมของเครื่องยำนี้อาจจะแตกต่างกันออกไปตามสูตรของใครของเรานะคะ 3 ยำขนมจีนค่ะ ลงทุนขายอะไรดีงบน้อยต้องเมนูนี้เลยค่ะ ยำขนมจีนที่วัตถุดิบหลักๆเลยนะคะ อย่างเช่น ขนมจีนกิโลละประมาณ 25 บาทเท่านั้นเอง ใครที่ชอบเมนูยำเป็นชีวิตจิตใจเลยนะคะ ก็ ยังที่จะไม่พร้อมลงทุนเยอะ แนะนำให้นำขนมจีนนี้ไปยำค่ะ เป็นเมนูเดียวก่อนก็ได้ ก่อนที่จะเพิ่มพูนเมนูยำประเภทอื่นๆ นอกจากขนมจีนแล้ว ยังมีวัตถุดิบหลักอีกอย่างหนึ่งก็คือปลาทูทอดที่แกะเนื้อแล้วนะคะ แนะนำว่าแกะให้ดีๆ อย่าติดก้าง ก็จะช่วยสร้างความประทับใจให้กับลูกค้าได้ด้วย และจุดเด่นของยำขนมจีน ก็ต้องเป็นน้ำยำที่มีความแซ่บความนัวของน้ำปลาร้า มาพร้อมกับถั่วฝักยาวซอย เม็ดกระถิน และพริกขี้หนูซอยนะคะ เลือกใส่กันได้ตามชอบเลย 4 ห่อหมก ห่อหมกมีหลากหลายสูตรให้เลือกทำนะคะ โดยห่อหมกที่จะได้รับความนิยมมากที่สุด ก็คือห่อหมกปลาช่อน ห่อหมกปลากราย และห่อหมกปลานิล สำหรับพี่ๆ หรือท่านใดที่อยากจะลองทำห่อหมกขายอาจจะเริ่มต้นที่ห่อหมกปลานิลนะคะ เพราะว่ามีต้นทุนที่ไม่สูงมากประมาณกิโลกรัมละ 47 บาทเท่านั้นเอง แต่ความอร่อยรับรองได้เลยค่ะว่าลูกค้าจะต้องติดใจจนขายดี เป็นเทน้ำเทท่าอย่างแน่นอน โดยทั่วไปจะนิยมขายกระทงละ 10 บาท ซึ่งช่วยให้ขายง่ายขายไวแถมลูกค้ายังสามารถเลือกชิมห่อหมกได้หลากหลายแบบมากยิ่งขึ้นด้วย 5. กุยช่ายทอดค่ะ อยากเปิดร้านขายอะไรดี แต่ว่ามีงบเพียง 3,000 บาทนะคะ ต้องนี่เลยแนะนำกุยช่ายทอด เมนูยอดฮิตของใครหลายๆคนในปัจจุบันนะคะ มีขายแบบสำเร็จรูปด้วย โดยพี่ๆที่สนใจอาชีพนี้นะคะ นำกุยช่ายนั้นไปทอด ก็สามารถขายได้เลยค่ะ อีกทั้งยังมีกุยช่ายหลากหลายรูปแบบให้เลือกด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกุยช่ายสี่เหลี่ยมที่นิยมมากที่สุด กุยช่ายแบบกลมไส้ต่างๆ เช่น ไส้ผัก ไส้เผือก ไส้หน่อไม้ผัดเป็นต้นค่ะ และสิ่งที่ต้องเตรียมอีกอย่างหนึ่งก็คือน้ำจิ้มกุยช่ายค่ะ ที่ทำได้ง่ายๆ เช่นกันนะคะ เพียงแค่ ใช้น้ำตาลทราย ซีอิ๊วดำหวาน น้ำส้มสายชู น้ำเปล่า พริกขี้หนูสดบด แล้วก็เกลือผสมกันค่ะ 6 ข้าวต้มมัด นอกจากเมนูอาหารแล้ว เมนูขนมหวานก็น่าสนใจไม่แพ้กัน ข้าวต้มมัดเป็นเมนูขนมไทยที่มัดใจคนไทยอย่างยาวนานค่ะ มีให้พี่ๆได้เลือกหลากหลาย ทั้งไส้ข้าวต้มมัด ไส้กล้วย น้ำว้านะคะ ข้าวต้มมัดไส้ถั่ว ข้าวต้มมัดไส้เผือก วัตถุหลัก วัตถุหลักนะคะ ก็หาได้ไม่ยาก ต้นทุนไม่สูง ไม่ว่าจะเป็นข้าวเหนียว หัวกะทิ น้ำตาลทราย และก็เกลือ แต่เนื่องจากมีส่วนผสมของกะทินะคะ ก็ต้องระวังในการวางแผนการขายให้ดีนะคะ ที่จะไม่ให้ของเหลือ เพราะว่าไม่ควรเก็บค้างคืนไว้ แล้วก็มีโอกาสที่จะเสียหรือว่าความอร่อยนั้นน้อยลงค่ะ 7 ขนมไข่เต่า อยากเปิดร้านเล็กๆ ขายอะไรดีที่ใช้งบไม่เยอะ มีงบ 3,000 บาท วันนี้ขอแนะนำไข่เต่านะคะ วัตถุดิบหลักก็จะมีมันเทศ สีส้ม ฟักทอง มันม่วงนะคะ หรือว่าเลือกได้ตามความชอบ ไม่ว่าจะขายแบบไหนบ้างนะคะ มีแป้งมัน น้ำตาลทราย หัวกะทิ เกลือป่น น้ำมันปาล์มสำหรับทอด โดยจุดประสงค์ จุดขายของขนมไข่เต่าทอดก็คือเมื่อทอดแล้วจะต้องมีความกรอบนุ่มในนะคะ มีกลิ่นหอม น้ำมันที่ทอดจึงมีส่วนสำคัญมาก ไม่ควรที่จะใช้น้ำมันซ้ำบ่อยๆ เพราะน้ำมันจะเหนียวข้น มีกลิ่นเหม็นหืน และเกิดควันมากในขณะที่ทอดนะคะ ก็จะส่งผลให้ขนมไข่เต่าของเรานั้น กินไม่ได้เลยนะคะ 8 กล้วยทับน้ำกะทิ กล้วยทับน้ำกะทิเป็นอีกหนึ่งเมนูขนมหวานที่ได้รับความนิยมมาอย่างยาวนาน และสร้างกำไรค่อนข้างมากค่ะ โดยวัตถุดิบหลักของกล้วยน้ำว้าห่าม มีต้นทุนหวีละประมาณ 20 บาทเท่านั้น หรืออาจจะถูกกว่านั้นถ้าซื้อในจำนวนเยอะๆนะคะ และเนื่องจากว่ากล้วยทับน้ำกะทินี้ใช้กล้วยน้ำว้าห่าม สิ่งสำคัญของการทำกล้วยปิ้งไม่ให้ฝาดนะคะ ก็จะต้องไม่ใช้ไฟแรงหรือปิ้งนานจนเกินไป และก็จะต้องเลือกกล้วยที่ห่ามกำลังพอดี เพื่อไม่ให้ปิ้งมาแล้วกล้วยจะแข็งเกินไป และจุดสำคัญของเมนูกล้วยทับก็คือน้ำกะทิค่ะ น้ำกะทิที่ราดที่มีส่วนผสมของกะทิ น้ำตาลปี๊บ เกลือและใบเตย จะต้องมีความหอมหวานและก็ข้นกำลังดีด้วยค่ะ 9 ปาท่องโก๋ค่ะ ลงทุนขายอะไรดีงบน้อยแต่อยากได้กำไรเยอะๆ แนะนำนี่เลยค่ะเป็นปาท่องโก๋นะคะ โดยวัตถุดิบหลักจะใช้เพียงแป้งสาลีอเนกประสงค์กิโลกรัมละประมาณ 37 บาทเท่านั้นเอง แต่อาจจะมีขั้นตอนการทำที่ค่อนข้างซับซ้อนนะคะ และก็จะต้องลองผิดลองถูกกันสักหน่อย เพื่อหาสูตรที่ใช่สำหรับเรา โดยขั้นตอนสำคัญอยู่ที่การนวดแป้งค่ะ สามารถนวดด้วยมือหรือว่าเครื่องนวดแป้งก็ได้ โดยจุดขายของปาท่องโก๋ก็คือตัวแป้งที่ทอดนะคะ เมื่อทอดออกมาแล้วจะต้องมีความกรอบนอกนุ่มใน มีความเหนียวหนึบกำลังพอดีค่ะ 10 น้ำเต้าหู้ น้ำเต้าหู้แทบจะเป็นตัวเลือกอันดับต้นๆสำหรับคนที่อยากขายของนะคะ แต่ไม่รู้ว่าจะเปิดร้านขายอะไรดี แถมยังเป็นเมนูเครื่องดื่มสุขภาพที่หลายคนนิยมอีกด้วยค่ะ จะขายตอนเช้าหรือว่าจะขายตอนเย็นก็ได้ โดยขั้นตอนการทำน้ำเต้าหู้จะใช้ถั่วเหลืองประมาณกิโลกรัมละ 43 บาทเท่านั้นเองเป็นวัตถุดิบหลักนะคะ แต่ว่าจะมีขั้นตอนการต้มที่ค่อนข้างจะละเอียดอ่อน อาจจะต้องศึกษาให้ดีก่อนลงมือทำเพื่อให้เกิดข้อผิดพลาดที่น้อยที่สุด เมื่อทำจนชำนาญและก็เริ่มมีฐานลูกค้า อาจจะเพิ่มเมนูอื่นๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำเต้าหวย บัวลอยน้ำขิง หรืออาจจะขายคู่กับปาท่องโก๋ก็เป็นไอเดียสร้างรายได้ที่น่าสนใจไม่เบาเลยค่ะ 11 ร้านลูกชิ้นทอดหรือว่าลูกชิ้นปิ้งนะคะ เริ่มต้นธุรกิจด้วยเงินไม่ถึง 3,000 บาทกับการลงทุนเปิดร้านลูกชิ้นทอดหรือว่าลูกชิ้นปิ้งนั้นอร่อยเด็ดๆนะคะ อุปกรณ์ก็อาจจะเริ่มต้นจากหม้อทอดในบ้านหรือว่าเตาถ่าน เตรียมโต๊ะเตรียมป้ายบอกราคา และถุงพลาสติกใส่ลูกชิ้นพร้อมกับผักสดหรือว่าผักแก้มค่ะ เราลงทุนซื้อลูกชิ้น 1,500 บาท เสียบไม้ประมาณ 4-5 ลูกนะคะ อันนี้คือค่าประมาณคร่าวๆนะคะ สามารถเฉลี่ยตามต้นทุนที่เราซื้อลูกชิ้นได้เลยนะคะ เตรียมน้ำจิ้มใส่ลูกชิ้นประมาณ 200 บาทค่ะ รวมเบ็ดเสร็จไม่เกินประมาณไม่น่าจะเกิน 2,500 บาทค่ะ ตั้งราคาขายไม้ละ 5 บาทถึง 25 บาท ตามประเภทของลูกชิ้นแต่ละราคาที่เราซื้อมานะคะ ถ้าทำเลดีมีผู้คนพลุกพล่านนะคะ อย่างเช่นหน้าโรงเรียน โรงงาน ขยันขายทุกวันน้ำจิ้มอร่อย กำไรอย่างน้อยๆวันละ 500 บาทเลยละค่ะ อย่างไรก็ดีจะต้องควบคุมคุณภาพของลูกชิ้นให้ดีนะคะ อย่าปล่อยให้ลูกชิ้นเน่าเสียหรือว่าบูด เพราะว่าอาจจะทำให้เราขาดทุนหรือว่าเสียลูกค้าไปได้เลยก็ได้นะคะ 12 ข้าวเหนียวหมูปิ้งค่ะ มีเงิน 3,000 บาทนะคะ ขายอะไรดี ข้าวเหนียวหมูปิ้งก็เป็นอีกธุรกิจหนึ่งที่น่าสนใจค่ะ สำหรับสิ่งที่จะต้องซื้อหลักๆนะคะ ก็คือเนื้อหมูไม้เสียบ ข้าวเหนียว และถุงใส่ข้าวเหนียวหมูปิ้ง ส่วนเตาปิ้งนะคะ เราทำเองก็ได้นะคะ อาจจะเป็นเตาธรรมดาใช้ไปก่อน จำไว้นะคะว่าเวลาที่ไปจ่ายตลาดห้ามใช้งบเกิน 3,000 บาทนะคะ แล้วก็จะคุมงบประมาณให้ดีเพื่อที่เราจะได้มีกำไรด้วยค่ะ คิดรายได้คร่าวๆนะคะ ถ้าขายไม้ละ 10 บาท ได้ 100 ไม้ก็จะเป็นเงิน 1,000 บาท ข้าวเหนียวถุงละ 10 บาท ขายได้ 10 หรือว่า 100 ถุงนะคะ ก็อาจจะเป็นเงิน 1,000 บาท รวมเป็นรายได้ทั้งหมดก็จะเป็น 2,000 บาท หักกับต้นทุนก็มีกำไรเหลือๆนะคะ นอกเหนือจากข้าวเหนียวหมูปิ้งเป็นอาหารที่ขายได้ตลอดทั้งวัน หรือมีทำเลดีๆ อาจจะขายได้มากกว่า 100 ไม้นะคะ ก็จะทำให้เรามีกำไรมากขึ้นอีกด้วยค่ะ 13 ขายหม่าล่าปิ้งย่างนะคะ หม่าล่าปิ้งย่างเนี่ยถือว่าเป็นอาหารยอดฮิตแห่งยุคเลยก็ว่าได้ค่ะ คนที่คิดจะขายหม่าล่านะคะ เป็นอาชีพเสริมสามารถลงทุนได้เอง ไม่ต้องผ่านแฟรนไชส์ แค่มีเงินต้นทุนเพียง 3,000 บาท ก็เริ่มต้นอาชีพนี้ได้แล้วนะคะ เบื้องต้นเราอาจจะลงทุนวัตถุดิบเครื่องปรุงหม่าล่า อุปกรณ์จะมีเตาย่างนะคะ ตะแกรงพักของย่าง ไม้ทาพริกหม่าล่านะคะ ถุงพลาสติกหรือว่ากล่องโฟม ที่เราจะใส่ให้กับลูกค้า และพลาสติกวางรองกล่องค่ะ ถ้วยพลาสติกสำหรับใส่ขายแล้วก็เพื่อรักษาความสดของเนื้อและผักนะคะ ควรจะมีแช่ไว้ในตู้แช่นะคะ ระหว่างที่ขายด้วย เพราะถ้าหลายชั่วโมงอาจจะมีกลิ่นหรือก็ไม่น่ารับประทานได้ค่ะ 14 ข้าวไข่เจียวค่ะ ข้าวไข่เจียว ไข่เจียวฟูกรอบนะคะ มาถึงร้านข้าวไข่เจียวลงทุนไม่ยากค่ะ โต๊ะ1ตัว เตาแก๊ส จานโฟม ช้อนส้อมพลาสติกนะคะ วัตถุดิบสำหรับผสมไข่เจียว เช่น หมูสับ ปูอัด หมูยอ ผักไก่สับ อะไรต่างๆนะคะ ซึ่งเราอาจจะไม่ต้องมีเครื่องเคียงมากนักนะคะ ในช่วงแรกๆที่ทำธุรกิจ แต่ที่จะต้องมีเป็นพระเอกของธุรกิจนี้ก็คือข้าวและก็ไข่ไก่ค่ะ ยกตัวอย่างการลงทุนนะคะ ข้าวสารราคาถังละประมาณ 450 บาท ไข่ไก่หรือว่าไข่เป็ดนะคะ เบอร์ 1 ถึงเบอร์ 2 แผงละประมาณ 95 ถึง 130 บาทนะคะ ไข่ไก่ 30 ใบ ลงทุนเบ็ดเสร็จแล้วพร้อมเปิดร้านก็ประมาณ 2,000 บาท หากเราขายข้าวไข่เจียวจานละ 20-25 บาทแค่ 100 จานนะคะ ก็จะได้เป็นเงิน 2,500 บาท อาจจะเพิ่มเครื่องหรือให้หลากหลายนะคะ หรือว่าเพิ่มน้ำจิ้มรสเด็ดที่หลากหลายมากกว่าซอสพริก ซอสมะเขือเทศ ไม่ว่าจะเป็นน้ำจิ้มแจ่ว น้ำจิ้มซีฟู้ด ที่เข้ากับรสชาติของไข่เจียว เพื่อสร้างเสน่ห์ให้กับร้านขายของหรือว่าร้านขายไข่เจียวของเราได้ค่ะ 15 ร้านโจ๊กใช้ทุนไม่สูงอย่างที่คิดนะคะ ต้นทุนสำคัญก็คือข้าวสำหรับทำโจ๊ก ไข่หมูแล้วก็เริ่มต้นง่ายๆ ก่อนได้นะคะ ไม่ต้องมีวัตถุดิบมากมาย ส่วนพวกเครื่องปรุงเดี๋ยวก็มีทำเป็นรูปสำเร็จรูปเป็นซองของเรานะคะ ไปซื้อมาเลย แค่ตั้งโต๊ะหม้อโจ๊กขนาดใหญ่1ใบ เปิดร้านแบบง่ายๆ ไม่ต้องนั่งทานให้ซื้อกลับบ้านได้อย่างเดียว ต้นทุน 3,000 บาทก็เอาอยู่แน่นอนค่ะ ขายโจ๊กถุงละ 30-35 บาท ขายสัก 100 ถุงนะคะ ก็จะได้เท่ากับทุน และยิ่งเปิดร้านนานๆ มีลูกค้าประจำคำนวณได้เลยค่ะว่า แต่ละวันนั้นเราจะขายได้ประมาณเท่าไหร่นะคะ ออกไอเดียค่ะว่าเตรียมไข่หลากหลายรูปแบบนะคะ ให้ลูกค้าเลือกเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจค่ะ เช่นไข่ลวกไข่สุกหรือว่าไข่เค็ม ได้ตามสไตล์นะคะ ที่เราจะต้องการ character ให้กับร้านของเราเลยค่ะ 16 ก๋วยเตี๋ยวลุยสวนค่ะ เมนูเพื่อสุขภาพอีกอันหนึ่งนะคะ ที่น่าลงทุนสำหรับธุรกิจลงทุนไม่เกิน 3,000 บาท ก๋วยเตี๋ยวลุยสวนนี้ใช้ค่าใช้จ่ายไม่เยอะค่ะ มีแป้งผักต่างๆ หมูสับหรือว่าไก่ หมูยอปูอัดเครื่องทำน้ำจิ้ม ถ้าขายก๋วยเตี๋ยวลุยสวนในราคากล่องละ 30-35 บาทนะคะ ขายได้ 300 กล่องก็จะเป็นเงิน 9,000 บาทเลยทีเดียวค่ะ 17 ขายแซนด์วิชค่ะ แซนด์วิชมีหลากหลายนะคะ เช่นแซนด์วิชหมูหยอง แซนด์วิชแฮม แซนด์วิชไข่ดาวหมูหยองนะคะ แซนด์วิชผัก แซนด์วิชโบราณ และอื่นๆอีกมากมายนะคะ ตามที่เราเลือกได้เลย เบื้องต้นนะคะ เราอาจจะต้องมีสินค้ามากเกินไป อาจตามงบประมาณที่มีนะคะ โดยตั้งราคาขายตามคุณภาพและก็ขนาดของแซนด์วิชค่ะ คือ ตั้งราคาเพิ่มมากกว่าต้นทุนประมาณ 5-10 บาทต่อชิ้นนะคะ ช่วงเวลาที่เหมาะสมในการขายก็คือช่วงเช้าและก็ช่วงเย็น สำหรับต้นทุนที่สำคัญก็คือขนมปัง และวัตถุดิบที่ประกอบไปด้วยหมูหยอง แฮม ผักไข่ดาว เบ็ดเสร็จต้นทุนอยู่ที่ประมาณ 2,000 บาทค่ะ แต่ละวันถ้าขายได้ 200 ชิ้นหรือว่า 100 ชิ้นนะคะ ก็ถือว่าเท่าตัว แต่ถ้าหากว่าตลาดดีๆ ขายส่งตามโรงเรียน โรง ขายตามออฟฟิศนะคะ หรือว่ามีออเดอร์ประจำแค่ 100 ชิ้น ถือว่าง่ายมากค่ะ เผลอๆนะคะ อาจจะขายได้ไม่ต่ำกว่าวันละ 500 ชิ้นเลยทีเดียว รายได้ก็ลองคูณดูนะคะว่ามันจะมากขนาดไหน 18 ร้านยำค่ะ ยำคนนิยมมากนะคะ เบื้องต้นเราอาจจะใช้งบประมาณเพียงแค่ 3,000 บาท ทำเมนูยำที่ไม่มากจนเกินไป เตรียมยำหลักๆ อย่างเช่น ยำวุ้นเส้น ยำมาม่า ยำไข่เยี่ยวม้า ยำตีนไก่ ยำหมูยอ ซึ่งต้องพยายามคำนวณให้อยู่ในงบประมาณที่เรามีนะคะ ยิ่งถ้าเรามีฝีมือในการทำยำให้รสชาติจัดจ้าน เพิ่มความปลาร้านัวๆ รับรองว่าขายดีคนติดใจซื้อทุกวันแน่นอนค่ะ ราคาขายตักถุงละ 35-40 บาท มีรายได้ต่อวันไม่ต่ำกว่า 3,000 บาท เราเอากำไรมาต่อยอดยำเพิ่มนะคะ ก็จะได้มีรายได้เพิ่มมากขึ้นอีกด้วยค่ะ 19 วุ้นแฟนซีค่ะ ต้นทุนของวุ้นแฟนซีนะคะ ไม่มีอะไรมาก ผงวุ้น กลิ่นสีแป้นพิมพ์นะคะ และก็เป็นกล่องใส่วุ้นเบ็ดเสร็จ 3,000 พอไหว สิ่งสำคัญก็คือสีสันและก็ความสวยงามค่ะ ขายเป็นกล่องโฟมนะคะ กล่องละ 20-30 บาท ซึ่งสามารถขายได้ทั้งหน้าร้านและก็ขายออนไลน์ รวมถึงว่าฝากขายร้าน ฝากตามร้านต่างๆได้อีกด้วย เป็นอีกหนึ่งการลงทุนที่หลายคนมองข้าม แต่ว่าถ้าทำจริงๆแล้วลงทุนไม่สูงกำไรดีก็ขึ้นอยู่กับว่าไอเดียของเราด้วยนะคะ 20 ผัดมาม่าและเส้นต่างๆค่ะ สามารถขายได้ในราคาห่อละ 10 บาทถึง 15 บาทนะคะ และจะให้ดีก็ควรมีวัตถุดิบให้ลูกค้าได้ผสมเพิ่มเติม จะทำให้ขายง่ายแล้วก็เพิ่มทางเลือกให้มากขึ้นนะคะ อย่างเช่นใส่ลูกชิ้น หมูสับ ไข่ ผัก และก็แฮม โดยรวมต้นทุนใช้ไม่มากค่ะ แค่ 1,000 บาทก็เอาอยู่แล้ว ทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าวิธีการขาย ว่าจะทำอย่างไรให้คนติดใจ เมนูนี้ไม่ต้องพูดอะไรมากค่ะ ไม่ต้องโฆษณาเยอะ แค่ทำอร่อยๆนะคะ คนก็ติดใจแน่นอน ดีไม่ดีกรณีลูกค้าเยอะอาจจะต้องมีการเพิ่มสาขาของตัวเองได้ด้วยค่ะ 21 ขายน้ำแข็งใสค่ะ กินตอนร้อนๆยิ่งจะชื่นใจนะคะ เทคนิคก็คือจะต้องมีน้ำหวานให้เลือกหลากหลายสี หรือเพิ่มพิมพ์น้ำแข็งใสทรงกลม ทรงเหลี่ยมมีท็อปปิ้งหลากหลายอย่าง และต้องสะอาดด้วยนะคะ ภาชนะที่ใส่จะต้องได้มาตรฐาน กลุ่มลูกค้าที่สนใจมักอยู่ในช่วงของวัยเด็กแล้วก็วัยผู้ใหญ่ การลงทุนแค่ 1,000 บาทก็เอาอยู่แล้วค่ะ แต่ต้องหาแหล่งขายสินค้าที่เหมาะสมด้วยนะคะ ราคาขายถ้วยละประมาณ 15-20 บาท ถ้าทำแบบสะสมกำไรไว้ แล้วนำมาต่อยอดธุรกิจเพิ่มสินค้าให้มากขึ้น จัดร้านให้น่าสนใจ อนาคตก็จะเป็นธุรกิจที่แข็งแรงได้เช่นกันค่ะ 22 ขายไก่ทอดค่ะ ไก่ทอดเป็นอาหารยอดฮิตที่ยุคไหนก็ขายดีนะคะ ยิ่งตอนเช้าๆก็จะขายดีมาก อุปกรณ์เราหาได้เองง่ายๆค่ะ ใครที่อยากจะมีอาชีพ ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นจากอะไรนะคะ ก็สามารถเปิดร้านขายไก่ทอดแบบง่ายๆได้นะคะ รายได้อาจจะดีกว่าที่คิดก็ได้ พร้อมกับฝึกฝนเทคนิคดีๆ ในการทอดไก่หมักไก่และขายคู่ไปกับข้าวเหนียวร้อนๆอร่อยๆค่ะ 23 ร้านน้ำพริกผักลวก จะมีเครื่องเคียงเป็นผักลวกนะคะ ปลาทูไข่ต้ม ไข่ชะอม แล้วก็อาจจะมีน้ำพริกอื่นๆ มาร่วมแทรกด้วย ซึ่งเป็นเมนูอาหารที่มีมานานแล้ว และคนก็ยังให้ความนิยมอยู่ เพียงแต่การที่จะทำให้เป็นธุรกิจก็จะต้องรู้จักการพัฒนาฝีมือให้คนติดใจนะคะ และแพ็กเกจที่จะต้องเหมาะสม ให้คนซื้อกลับบ้านได้ง่ายๆ การลงทุนไม่เกิน 3,000 บาทก็ได้ขายน้ำพริกได้หลากหลายเช่นกันค่ะ 24 ขายส้มตำค่ะ ส้มตำเป็นเมนูเด็ดที่หลายคนชื่นชอบนะคะ ส่วนใหญ่มักทานกันในช่วงเวลากลางวันหรือช่วงเย็น ถ้าพูดถึงต้นทุนก็ไม่เกิน 2,000 บาทค่ะ ยกเว้นแต่ว่าจะมีไก่ย่างหรือว่าเครื่องเคียงอื่นๆเข้ามาร่วมด้วย ส่วนรายได้นั้นการันตีได้เลยค่ะว่ายิ่งถ้ามีฝีมือ คุ้มยิ่งกว่าคุ้มอีกนะคะ บางวันถ้าลูกค้าเยอะ รายได้มีมากถึงหลักหมื่นเลยทีเดียวค่ะ 25 ของทอดทานเล่นค่ะ อาหารทานเล่นมีหลากหลายอย่างนะคะ เช่นเฟรนช์ฟราย ไก่ทอด ข้าวโพดทอด ลูกชิ้นทอด ขนมปังทอดเป็นต้นนะคะ ถ้าเราสามารถทำเมนูทานเล่นให้อร่อย มีรสชาติที่ติดปาก ลูกค้าประจำก็จะเยอะขึ้นตามไปด้วยค่ะ คนที่ทำธุรกิจนี้จริงๆจังๆนะคะ ขายได้ไม่ต่ำกว่าวันละ 4,000 ถึง 5,000 บาทต่อวันเลย ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับทำเลส่วนต้นทุนนั้นไม่เกิน 3,000 บาทแน่นอนค่ะ เพราะเดี๋ยวก็มีแบบสำเร็จรูปให้เราได้เลือกซื้อมาทอดขายนะคะ เราเลือกได้ว่างบที่จะมีอยู่นั้นจะซื้อวัตถุดิบมาเริ่มขายได้ที่เท่าไหร่กันนะคะ 26 กล้วยทอดมันทอดเผือกทอดค่ะ มีเงิน 3,000 บาทลงทุนอะไรดีก็สามารถเปิดร้านกล้วยทอดมันทอดเผือกทอดได้นะคะ เทคนิคการทำให้อร่อยจะต้องอร่อยที่ตัวแป้งและต้องไม่ติดน้ำมันมากเกินไปค่ะ อีกทั้งต้นทุนที่ใช้นะคะก็ไม่สูงมาก ถ้าเริ่มเปิดร้านแรกๆนะคะ ไม่ต้องมีขนาดใหญ่โต ให้คำนวณต้นทุนและสัดส่วนสินค้าที่คุณจะขายให้ดีค่ะ 27 ขายขนมจีนน้ำยาค่ะ แม้จะดูว่าเป็นเมนูจุกจิกในเรื่องของส่วนผสมนะคะ แต่ต้นทุนโดยรวมแล้วไม่เกิน 3,000 บาทค่ะ ก็ทำน้ำขนมจีนและก็น้ำยาขนมจีนมาขายได้อย่างแน่นอน เริ่มต้นธุรกิจที่ไม่ต้องตั้งร้านใหญ่โตนะคะ แค่มีหรือว่าอยู่ในเขตชุมชนอยู่ใกล้ตลาดนัด น้ำยา1หม้อขนมจีนพร้อมขาย ไว้มีลงทุนค่อยเพิ่มเมนูประกอบอย่างอื่นขึ้นมานะคะ อย่างเช่นแกงเขียวหวาน น้ำเงี้ยว น้ำขนมจีนน้ำย้อยนะคะ ต้องไม่ลืมใส่เครื่องเคียงอย่างผักสด ผักดอง ขายชุดละประมาณ 30-35 บาทก็ได้ค่ะ 28 รับทำอาหารกล่องค่ะ อันนี้น่าจะเป็นทีเด็ดนะคะ คือยังไม่ต้องลงทุนอะไรเลย รับออเดอร์มาก่อนนะคะ ว่าลูกค้าจะต้องการสั่งเมนูอะไรจำนวนเท่าไหร่ เมื่อได้ออเดอร์แน่นอนแล้วค่อยไปซื้อวัตถุดิบมานะคะ ข้อดีของวิธีการนี้ก็คือคำนวณได้ค่ะว่าเราจะได้กำไรเท่าไหร่ แม้จะว่าจะต้องออกทุนไปก่อน แต่ว่าไม่นานนะคะ เมื่อส่งสินค้าถึงมือผู้บริโภคได้หมดกำไรก็จะอยู่ในนั้นเรียบร้อยแล้ว ยิ่งยุคนี้นะคะ มีสื่อสังคมออนไลน์ มี โซเชียลมีเดียที่เป็นตัวช่วยนะคะ รวมกับการหาลูกค้าจากออฟฟิศต่างๆ ยิ่งมีมาก กำไรเรายิ่งดีขึ้น และถ้ากำลังมองหาที่ฝากร้านนะคะ สามารถฝากร้านฟรีได้ตามตลาดนัดต่างๆเลยค่ะ 29 ขายข้าวโพดต้ม บางคนคิดไม่ถึงนะคะว่าข้าวโพดต้มจะขายดีอย่างไร นี่คือเมนูบ้านๆแต่รายได้ไม่บ้านๆนะคะ ต้นทุนสำหรับข้าวโพดดิบนะคะ ก็กิโลกรัมละ 8-10 บาท ติดต่อกับสวนข้าวโพดเองยิ่งอย่างดีเลยนะคะ ซื้อมาสัก 100 กิโลกรัมนะคะ ก็ประมาณ 1,000 บาท ได้ข้าวโพดประมาณ 200 ฝักนะคะ น้ำหนักเฉลี่ยก็อยู่ที่ 2 ฝักต่อ 1 กิโลกรัมนะคะ ไม่ต้องกังวลเรื่องหม้อต้มยากนะคะ ไม่ต้องลงทุนก็ใช้หม้อธรรมดาไปก่อน ต้นทุนที่เหลือก็คือค่าแก๊สค่าราคา ตั้งแต่ฝักละ 15-20 บาท ถ้ามี 200 ฝักนะคะ ก็สามารถขายได้ 1,500 บาทถึง 2,000 บาทเลยทีเดียว แต่แม่ค้าข้าวโพดต้มส่วนใหญ่นะคะ ก็จะขายได้มากกว่า 5,000 บาท คิดดูนะคะว่ากำไรนั้นจะดีขนาดไหน และวิธีการก็ไม่ยุ่งยาก สินค้าขายตัวเองได้ และก็คนที่นิยมก็ยังมีมากอยู่อีกด้วยนะคะ จะลองเพิ่มน้ำตาล เพิ่มมะพร้าว หรือว่าท็อปปิ้งอื่นๆ ก็ได้ตามชอบเลยค่ะ 30 ขายขนมปังปิ้งค่ะ ขนมปังปิ้งเป็นเมนูง่ายๆ สร้างรายได้ยามเช้านะคะ เงินลงทุนเบื้องต้นอยู่ที่ 3,000 บาทได้อยู่ค่ะ วัตถุดิบมีขนมปัง ราคานั้นขึ้นอยู่กับขนาดน้ำหนักและก็การหั่นขนมปังนะคะ ถ้าเป็นขนมปังที่ยังไม่ได้หั่นนะคะ ก็จะถูกกว่า แยม 1 กิโลกรัม เริ่มต้นที่ 65 บาทค่ะ มายองเนส 1 กิโลกรัมค่ะ เริ่มต้นที่ 50 บาท ช็อกโกแลตนะคะ 680 กรัมนะคะ เริ่มต้นที่ 350 บาท เนย 5 กิโลกรัมก็เริ่มต้นที่ 750 บาทค่ะ อุปกรณ์จะมีเตา มีมีดนะคะ มีโต๊ะนะคะ โหลใส่แยม เอาจากที่บ้านไปก่อนก็ได้ค่ะ จานกระดาษ 100 ชิ้น เริ่มต้นที่ 60 บาทต่อแพ็คนะคะ ถุงพลาสติกราคาเริ่มต้นที่ 60 บาทต่อแพ็คเช่นเดียวกันค่ะ การเลือกทำเลขายควรอยู่ใน ย่านของชุมชนหน้าโรงเรียนนะคะ ย่านมหาวิทยาลัย หรือแหล่งออฟฟิศค่ะ บริเวณใกล้กับป้ายรถเมล์ บริเวณสถานีรถไฟฟ้า ตลาดที่มีผู้คนพลุกพล่านในตอนเช้า เพราะสามารถขายได้ในปริมาณที่มากขึ้นนะคะ และก็ใน เวลาที่จำกัดด้วยค่ะ มินยู channel ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟัง ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบพระคุณที่ติดตาม สวัสดีค่ะ